ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เทียนได้เริ่มจุดนะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาสวดพร้อมกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่เดิมเลยเนาะ สถานที่ที่เราใช้จุดเทียนก็เป็นสถานที่สำคัญในการมีชื่อนะ ชื่อวัดลอยเคราะห์อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไม่ได้มาจุดเทียนโชคกันที่นี่นะ ที่นี่เราจะจุดเฉพาะเทียนที่เกี่ยวข้องกับลดเคราะห์เบาเคราะห์ในเรื่องเคราะห์อกเคราะห์ใจ เคราะห์ไม่สบายใจ เคราะห์อุบัติเหตุ เคราะห์โรคภัยไข้เจ็บ เคราะห์ได้เจ็บได้เป็น เคราะห์เลือดตกยางออก เคราะห์ถูกโกง เคราะห์เสียเงินเสียทอง คือทุกอย่างที่มันไม่พึงปรารถนาค่ะ ที่มนุษย์เราที่ยังเวียนว่ายในวัฏสงสาร แล้วไม่อยากจะเจอไง ใช่ไหมคะ ก็คือเราจะมาทำที่วัดนี้หมดเลย มาปลดปล่อยกันที่วัดนี้นะคะ เกดจะทำแบบเนี้ยทุกเดือน อันนี้จะเป็นแบบรอบเล็กไง แต่รอบเล็กก็จริง แต่ผลมันไม่ได้เล็กนะคะ อักขระคาถาที่เขียนอยู่ในไส้ยันเทียน เป็นอักขระคาถาที่ว่าด้วยเต็มกำลังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยทำไมเกดไม่รอทำแบบปลายปีปีละครั้ง คือเป็นห่วงทุกคนนะคะ บางทีอย่างที่เขียนบอกไปไง ไม่รู้วันนี้ ไม่รู้พรุ่งนี้กับชาติหน้าอันไหนจะมาก่อนกันใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งเทียนที่เราจุดในปลายปี มันก็ไม่ได้ครอบคลุมหมดทั้งปีนะคะ คืออย่างปลายปีอย่างเงี้ย มันอาจจะมีฤทธิ์ในด้านของรอบด้านในเรื่องของโชคลาภอะไรเข้ามาหลายเรื่องหลายด้านนะคะ แต่ทีเนี้ยเราอยู่กันทั้งปีอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตของพวกเราเนี่ย เรื่องร้ายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เกดคิดและเป็นห่วงพวกเราทุกคนน่ะ ก็เลยทำให้อย่างน้อยเดือนละครั้ง ใครทำก็ทำ บุญใครก็บุญใครนะคะ เกดไม่ได้ไปจี้ใครโดยตรง เกดไม่ได้ไปบอกว่าอ่ะคนนี้ต้องทำต้องทำนะไม่นะ ส่งหลังไมค์เป็น auto ไลน์นะคะ ส่งให้กับทุกคนเลยนะคะ ใครทำก็ทำ ไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับตัวของบุคคลแต่ละคน ขึ้นอยู่กับเคราะห์กับกรรม คนที่ทำเนี่ยเกดเชื่อว่าหนักจะเป็นเบา เบาจะได้ไม่เกิดขึ้น หลายคนจุดเทียนไปอย่างงวดก่อน จุดเทียนไป พอจุดเสร็จติดโควิดทั้งครอบครัวค่ะ แต่รู้ไหมว่าไม่มีอาการอะไรเลย คือเป็นแค่แบบแสบๆคอแล้วก็ตรวจได้2ขีดกันทั้งบ้านก็แค่นั้นนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าหนักเป็นเบา คือเทียนมันไม่ได้จะสนใจหรอกนะว่าชื่อโรคมันจะชื่ออะไร หรือเหตุการณ์เคราะห์กรรมมันจะเป็นเพราะอะไร แต่มันจะทำให้หนักเป็นเบาค่ะ นี่คือประเด็นหลักประเด็นสำคัญของการทำในตรงนี้กันนะคะ เนาะ บางคนบอกว่าเอาจุดเทียนแล้วมันจะไม่ต้องเป็นโรคนั้น ไม่ต้องเป็นโรคชื่อนี้ชื่อนั้นไม่ใช่นะคะ มันไม่รู้หรอกนะคะ เทียนเขาไม่รู้จักชื่อโรคหรอก แต่เขารู้อย่างเดียวว่าจะทำยังไงอ่ะ เอาบุญอ่ะมาแลกให้กับพวกเราอ่ะ ให้พวกเราได้รับความทุกข์ทรมานน้อยที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคราะห์อุบัติเหตุ เคราะห์เลือดตกยางออก เคราะห์เสียเงินเสียทอง เคราะห์ถูกโกง ว่าหลายอย่างอ่ะนะ เขาเรียกว่าหนักเป็นเบา ไอ้ที่มันจะตายแล้วยังไม่ถึงที่ตายแล้วเจ้ากรรมนายเวรจะมาตัดรอน มันก็แค่แบบนอนหยอดน้ำเกลือ เติมเลือดอยู่ในโรงพยาบาลซะแล้วก็มีชีวิตต่อไปได้ นี่ไงคือฤทธิ์ของเทียนเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา เริ่มทำการจูนกันเลยนะคะ การจูนก็เริ่มจากการสวดมนต์ก่อนนะคะ บูชาพระรัตนตรัย ใครนับถือศาสนาอื่นก็ยังไม่ต้องไหว้ตรงนี้นะคะ อธิษฐานจิตได้เลยนะคะ ต่างศาสนาอธิษฐานจิตได้เลยเนาะ ไม่ต้องสวดแล้วนะ
อย่าง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวนิดนึงนะ ก่อนที่จะสวดกันนะคะ สำหรับคนไหนที่ติดค้าง เบี้ยบูชาเทียนในครั้งนี้นะคะ รีบเลยนะคะ รีบเลยนะ มันจะเป็นผลต่อการรับพลังงานของตัวเกต แล้วก็ตัวของอาจารย์ที่ พวกเราไปติด เขาเรียกว่าไปติดท่านอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ นะ คือต้องรีบเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ย อย่างวันนี้มีตัวอย่างด้วย ก็เจนนี่เนาะ ก็รับบูชาหลายที่เลยนะคะ หลายที่เลย แล้วก็ มีติดบูชาไว้อย่างเงี้ยนะ ลุกไม่ขึ้น ใช่ไหม ลุกไม่ขึ้นก็คือ ปวดหัวใช่ไหมเจน ปวดหัว ลุกไม่ขึ้น
ง่วงนอน
ง่วงนอน เขาบอกว่าคือทำอะไรไม่ได้
ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอันนี้หนักเลย
และปวดหัวเขาบอกว่าไม่ได้ปวดธรรมดานะ มันปวดแบบปวดบีบเลย ปวดไม่สามารถที่จะทำการทำงานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ
ลืมหูลืมตาบ่ขึ้นเนี่ยนะ
คน ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเขาบอกอย่างนี้นะคะเป็นฤทธิ์ของการรับพลังงานแล้วก็ไม่มีเบี้ยบูชาผ่านทางนั่นเองนะคะ
ทำงานไปต่อไม่ได้
ใครที่ยังไม่ได้ ติดไว้นะรีบเลยนะคะ <laughs> สงสารกันนะพวกเกตกับเจนนี่ก็จะต้องช่วยคนช่วยพวกเราอีกหลายรอบอยู่นะคะถ้าเกิดว่า
บุญตีได้ส่งถึงตัวผู้รับตัว
พอเกิดว่าเกตกับเจนนี่เป็นอะไรไปป่วยไข้เป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเอาพวกเราก็ลำบากนะ เจนเตรียมก้นให้ นี่แหละ นะคะมาค่ะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ร่วมกันนะคะ
เป็นคนของคน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานังชีวิตัสสะนะสักกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตถาเมโหนตุ อตีตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตอปติหาตายานัง อนาคตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตอปติหาตายานัง ปัจจุปนังเสพุทธัสสะภะคะวะโตอปติหาตายานัง อิเมหิตีหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต สัพพังกายกัมมังยานะปุพังขมังยานานุปริวตัง สัพพังวจีกัมมังยานะปุพังขมังยานานุปริวตัง สัพพังมโนกัมมังยานะปุพังขมังยานานุปริวตัง อิเมหิชะหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต นัตถิฉันทัสสะหานิ นัตถิธัมมเทสนายะหานิ นัตถิวิริยสะหานิ นัตถิวิปัสสนายะหานิ นัตถิสมาธิทัสสะหานิ นัตถิวิมุตติยาหานิ อิเมหิทวาทัสสะหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต นัตถิทวานัตถิระวานัตถิอปุถังนัตถิเวคายิตตังนัตถิพยาวตะมโนนัตถิอปติสังขารุเปขาอิเมหิอัฏฐารสหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังนัตถิตถาคตัสสะกายทุจริตังนัตถิตถาคตัสสะวจีทุจริตังนัตถิตถาคตัสสะมโนทุจริตังนัตถิอตีตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหาตายานังนัตถิอนาคตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหาตายานังนัตถิปัจจุบันนังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหาตายานังนัตถิสัพพังกายกัมมังยานานุปุพังขมังยานังนานุปริวตังนัตถิสัพพังวจีกัมมังยานานุปุพังขมังยานังนานุปริวตังนัตถิสัพพังมโนกัมมังยานานุปุพังขมังยานังนานุปริวตังอิมังธารณังอมิตังอสมังสัพพสัตตานังตานังเลนังสังสารภายกีตานังอาคังมหาเตชัง อิมังอานันทธารณปริตังทาเรหิวาเรหิปริปุจฉาหิตัสสะกายเยวิสังนกะเมยะอุทะเกนะลักเคยะอัคคีนะ ทะเหยะ นานาพยวิโกนะเอกาหารโกนะทวิหารโกนะติหารโกนะจตุหารโกนะอุมัตตกังนะมุละหกังมนุเสหิอมนุเสหินะหิงสกา ตังธารณังปริตังยถากตมิยถากตมังชาโรมหาชาโรชาลิเตมหาชาลิเตปุเคมหาปุเคสัมปเตมหาสัมปเตภูตังคมหิตมังคลังอิมังโขปนานันทธารณปริตังสัตตังสเตหิสัมมาสัมพุทธโกตีหิภาสิตังวัตเตอวัตเตคันทะเวอคันทะเวโนเมอโนเมเสเวอเสเวกายเยอากายเยธารเนอธารเนอันลิมินลิตินลิมินลิโยรุเขมหโยรุเข ภูตังขมหิตามังคลัง อิมังโขปนานันทธารณปริตังนวนวุติยาสัมมาสัมพุทธโกติหิภาสิตัง ทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโรคิราคาราราทุกขิราเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา คาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวิราสันตินะกาโรกุกุสันโทสิโรมะเชโมกาโรโกนาคะ มโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะ ทะเวเนเตทากาโรสีสักยมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยเมตไตรโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิต ยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายไปสู่ตัวของเจ้าชะตาเทียน ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของเจ้าชะตาเทียนจงมารวมกันณปัจจุบันชาตินี้ และขอพลังบารมีทั้งหลายไปสู่ตัวของเจ้าชะตาเทียนณการบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดอักขระด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ ต่อไปสวดคาถาพระเจ้าชนะมารนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจมาเรชิโนนโทปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเมชยมังคะลัง ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื้อวัดเสื้อวาในนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นตัวแทนในการนำเตียนชะตา นำเทียนของเจ้าชะตาทุกท่านได้เข้ามาจุดในวัดลอยเคราะห์แห่งนี้ พลังอำนาจแห่งวัดนี้คือการปลดปล่อยเคราะห์กรรม การเชื่อมบุญดึงบุญของเจ้าชะตาเทียนทุกท่านได้มาชุดมาช่วยเหลือในครั้งนี้ หากมีเคราะห์เหตุเพศภัย เคราะห์จากดินน้ำลมไฟ เคราะห์เหนือใต้ออกตก เคราะห์ร้อยแปดทิศ เคราะห์จักรวาลอันใดตี้จะกำลังเข้ามาสู่เจ้าชะตา เยียะหื้อเสียเงินเสียทอง เสียเลือดเนื้อ เสียร่างกายก็ดี เสียอกเสียใจก็ดี ขออำนาจแห่งบุญกุศล จงได้มาเชื่อมมาโยงมาจูนมาหาเจ้าชะตาทุกผู้ทุกคน หื้อแคล้วคลาดปลอดภัย อันใดตี้จะหนักก็ขอหื้อเป๋นเบา อันตี้เบาก็ขอหื้อแคล้วคลาดหายไปเนาะ ขอหื้อมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีสุขภาพร่างกายตี้แข็งแรงสมบูรณ์ต่อไป ให้ทุกท่านอธิษฐานจิตของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมสาธุด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แม้แต่เหลืออีกสามคนสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องเฝ้าจนจบนะคะ ไม่ใช่จุดแล้วเตลิดกลับเลยไม่ได้นะ เราต้องให้มั่นใจเลยว่า ไส้ยันต์เทียนของทุกท่านจะต้องไหม้ เผาไหม้เสร็จสิ้นจริงๆ จบจริงๆ เมื่อกี้เราไม่ได้อัดคลิปตอนเราทุลักทุเลมาก ตอนลมมาพายุมานิดนึงนะคะ เราต้องแบบคุมเทียนให้อยู่แบบสุดๆ อะ หายใจหายคอไม่โล่งเลยค่ะ ยกมือไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเลย แล้วก็ลมพายุก็เหมือนจะเป็นใจนะคะ พอเรายกมือไหว้นะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่เราจะต้องมาดูแลเนี่ย เนี่ยค่ะ แม้แต่ตรงเนี้ยเห็นไหม มันหมดแล้วอะ แต่ถ้าไฟยังไม่ดับ เกดก็ไม่กลับค่ะ ต้องรอจนกว่าทุกอย่างจะมอดไหม้จนสิ้นสุดสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ นี่ให้ดูกันนะคะ ตอนนี้ <laughs> ลมพายุ ฝนตั้งเค้ามาแล้วค่ะ ฝนตั้งเค้านะ มืดมืดมาเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ยังไงก็ต้องอยู่จนจบค่ะ